จากสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นนะครับทางบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนร่วมกับกลุ่มบริษัทจัสมินเดินหน้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภายใต้โครงการ MONO29 ปันด้วยใจสร้างรอยยิ้มสู้ภัยน้ำท่วมนำถุงยังชีพ 1,000 ชุดมอบให้กับชาวสุโขทัยครับ ผู้บริหารและพนักงานบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนร่วมแรงร่วมใจแพ็คถุงยังชีพ 1,000 ชุดส่งมอบให้กับผู้ประสบปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือภายใต้โครงการ MONO29 ปันด้วยใจสร้างรอยยิ้มสู้ภัยน้ำท่วม กลุ่มบริษัทจัสมินนำโดยบริษัทจัสมินอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนหรือ JAS บริษัทจัสมินเทคโนโลยีโซลูชั่นจำกัดมหาชนหรือ JTS บริษัท จัสเทล เน็ตเวิร์ก จำกัดหรือ Jastel บริษัท พรีเมียม แอสเซท จำกัดหรือ PA ได้ร่วมสนับสนุนโครงการจำนวน 1 ล้านบาท โดยมีคุณธัญพัฒน์ นิรุตติศาสตร์ประธานเจ้าหน้าที่กลยุทธ์องค์กรบริษัทจัสมินอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนเป็นตัวแทนดร.โสรัตน์ อัศวประภาเป็นผู้มอบ พร้อมบอกว่าการจัดส่งถุงยังชีพครั้งนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทาง MONO29 และกลุ่มบริษัทจัสมินได้ร่วมกันขอส่งกำลังใจไปยังผู้ประสบภัย เช่นเดียวกับคุณหทัยทิพย์หมัดจุ้ยผู้อำนวยการธุรกิจดูหนังออนไลน์บริษัทโมโนสตรีมมิ่งจำกัดบอกว่านี่เป็นวันที่ 2 แล้วกับการแพ็คถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมและเตรียมจะจัดส่งไปยังจังหวัดสุโขทัย 1,000 ชุด สำหรับถุงยังชีพ 1,000 ถุงนะครับที่จะมอบให้กับชาวสุโขทัยนั้นคุณธัญญาวชิระบรรจงประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตรายการและผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่อง MONO29 และคุณพงษ์พัฒน์วชิระบรรจงพร้อมด้วยคณะผู้บริหารจะเดินทางไปมอบถุงยังชีพด้วยตัวเองที่เทศบาลสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยพร้อมกับจะขึ้นเรือนำถุงยังชีพไปมอบให้กับผู้ประสบภัยที่ไม่สามารถออกมารับของด้วยตัวเองได้ในวันพรุ่งนี้ด้วยครับ